สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพามาดู ต้นไทร ต้นไทรที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะ ที่เราตัดต้นมันออกต้นมันแก่ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไร นะฮะ ก็เลยมีไอเดีย จะขุดมันออกจากกระถาง ขุดออกจากกระถางแล้วก็ทำเป็นบอนไซ นะฮะนี่คือต้นไทร ที่ไม่ไม่ใช้แล้วไม่มีประโยชน์แล้ว นะฮะ คือเราก็จะขุด ตัดมันก่อนตัดตัดมันทิ้งไปเลยฮะอันไหนที่มันกิ่งไม่สวยตัดทิ้งไปแล้วก็ ขุดดินออก ขุดดินค่อยๆค่อยๆซ้อๆออกให้หมด นะให้รอบๆต้น แล้วค่อยค่อยค่อยยกมันออก นะแบบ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 ต้นนี้นะฮะ อันนี้คือขุดดินออกแล้ว นะครับ ขุดซ้อๆนะฮะให้หมดเลย หรือไม่งั้นก็อาจจะเอาน้ำฉีดก็ได้ฮะ แล้วดินมันจะหลุด ครับบางบางทีเสียมอาจจะเข้าไปไม่ถึงซอก แล้วก็ใช้น้ำฉีด ฉีดแล้วก็ค่อยยกต้นออกมา อันนี้อันนี้อันนี้ขุดรอบๆแล้วฮะก็จะเป็นแบบนี้ ขุดแล้วฮะอันนี้ อันนี้คือกำลังจะยกออกแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าถ้าเราขุดจะเป็นแบบนี้ นี่คือขุดจากจากจากในกระถางมาแล้ว นะฮะแล้วก็เราก็ เอาน้ำฉีดก็ได้ฮะ ถ้ามีน้ำก็น้ำฉีด ถ้าไม่มีน้ำเราก็ค่อยๆเซาะเอาดินออก เซาะให้รอบๆต้นฮะ เพื่อดินทิ้งไปถ้าเรามีน้ำเราก็น้ำฉีดจะง่าย เพราะรากมันเยอะอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องกลัวตายฮะต้นไทร ออกให้เยอะๆเลยฮะดิน เดี๋ยวเราค่อยดินใส่ใหม่ๆเวลาเราปลูก เพราะต้นไทรมันตายยากอยู่แล้ว รากมันเยอะเราก็ตัดมันออกทิ้งไปบ้างฮะ ถ้ากิ่งใหญ่แล้วก็หาเรื่อยๆ นึกกิ่งไม่ใหญ่แล้วก็ใช้ใช้มีดได้ ใช้กรรไกรกันแล้วแต่เรา มันไม่ตายแล้วฮะรากมันเยอะ อันนี้คือต้นไทร ที่ไม่ใช้ประโยชน์แล้ว เราก็เอาทำบอนไซได้ ถ้ามีน้ำก็ใช้น้ำฉีดมันจะง่าย ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ฮะ แล้วเราค่อยมาแต่ง แต่งเอารากมันออกที่มันเยอะๆนะฮะ ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ หากระถาง กระถางที่มันแบนๆมาใส่ดิน ฮะนี่คือจะเป็นแบบนี้ นี่ออกมาจากกระถางแล้ว รากเขาก็จะสวย เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งอีกทีหนึ่ง อันนี้ฮะอันนี้คือหลังหลังหลังจากที่เรา ที่เราขุดออกมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับแบบนี้ รากก็จะเยอะ แล้วยอดเขาก็จะออกแตกขึ้นมาเอง เป็นพุ่ม แล้วก็จัด แต่งให้มันดูสวยๆนะฮะ กิ่งไหนมันเยอะเราก็ตัดออก รากมันเยอะเกินเราก็ตัดออก รากที่มัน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 แห้งๆเพราะต้นไทรตายยากฮะ อันนี้ก็ทำแบบ แบบเดียวกันฮะ แล้วก็แต่งให้มันดูสวยๆรากฝอยๆแล้วก็ให้มันเลยให้มันเลยกระถางมาก็ได้ แบบนี้ฮะ แล้วก็ให้มันเลยเลยออกมาข้างนอกได้ เพราะข้างในมันมีดินอยู่แล้ว มันไม่ตายฮะ ให้มันเลยกระถางออกมามันก็จะดูสวย อันนี้คือต้นไทร ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว นะฮะ ที่มันอยู่ในกระถางแล้ว ไม่รู้จะไปทำอะไรเราก็เอามาทำบอนไซได้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวพอยอดเขาแตกมาเราก็จัดให้มัน เป็นรูปทรงที่เราต้องการ นะครับ อันนี้คือทั้งหมดเลยที่ ที่ทำไว้ ใบก็เริ่มแตกแล้ว อันนี้ทำไว้ได้สองสามอาทิตย์ ใบเริ่มแตกแล้ว ไม่ตายนะครับต้นไทรตายยาก ครับที่ต้นไม้ที่อยู่ในกระถาง ต้นโมกต้นไทรสามารถทำได้ ครับลองเอาไปทำดูนะครับ แล้วก็จัดรากให้มันดู ดูสวยๆที่เราต้องการ หรือเราจะปล่อยมันห้อยออกมานอกก็ได้ อันนี้คือเริ่มแตกยอดแล้ว หากระถางที่มันแบนๆเงี้ยมันจะได้ดูสวย มันจะได้โชว์ราก อันนี้คือต้นไทร ต้นไทรที่ ไม่มีประโยชน์แล้ว ที่ ที่เขาจะเอาไปทิ้ง แต่ก็เลยมีไอเดีย นะฮะเราก็นำมาบอนขุดทำเป็นเป็นคล้ายๆบอนไซ ฮะถ้าถ้าดินมันอยู่ตามในร่องนี้เราก็ใช้น้ำฉีด ดินก็ค่อยๆไหลลงมา มันก็จะโชว์เป็นราก อันนั้นยังยังลักษณะคล้ายๆแบบนี้ อันนี้ถ้าถ้าเราน้ำฉีดมันก็จะเห็นราก ก็จะสวยแบบนี้ฮะ เพราะข้างล่างมันมีดินอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวตายฮะ ไทรตายยาก ลองเอาไปทำดูนะครับ เผื่อใครมีต้นไม้ที่ไม่ใช้แล้ว ต้นโมกต้นไทรต้นโพอะไรเนี่ย พวกพวกพวกนี้ทำได้หมด นะฮะ ส่วนจะจัดให้มันเป็นรูปทรงอะไรก็แล้วแต่ นะครับอันนี้คือไม้ที่ ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว เราสามารถนำมาทำบอนไซได้ ทีนี้หน่อยรากเขาก็จะไหลออกมาสวย อันนี้อันนี้เริ่ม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 ทยอยออกมาแล้วฮะรากใหม่ๆ ใบใหม่ๆก็แตกมาแล้ว ครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ครับ